ดูสิน้องเนี่ย ไปเล่นน้ำมาเนี่ยดูดูอ้อนอ้อนจัง อ้อนจัง เออเออเออเอานอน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 ลง นอนลูกนอน นอน เป่าเป่าไปไหนเนี่ย ไม่ไม่เห็นเป่าเป่ามา หืม นี่ไงคะน้องน่ารักไหมคะ น้องน่ารักไหมคะดูดูไปลงไปเล่นน้ำมาน่ะเปียกเลย วันนี้วันนี้อากาศร้อนนะคะดูดิ ไปลงน้ำมา <coughs> ใน วันนี้ เดินพอมีพอสุขสบาย ดู ตรงนี้วันนั้น น้ำเต็มตรงนี้เลยนะคะ แบบอันนี้ฝนไม่ตกมาสองวันเนาะสองวันมันก็เลยแห้งนะคะ เห็นลูกหมาตรงนี้ โอ้ เขาไปอยู่ อันนี้กัน อ๋อเนี่ยลูกโตแล้ววันนั้น ที่ ลูกลูกเขาโตหมดแล้ว ที่ที่ วันนั้นเขาคลอดลูกตรงนี้เนาะ แล้วก็ยายเล็กก็เอาข้าวมาให้เขา เอาข้าวมาให้เขาพอเขาเนี่ยเขาก็หนีน้ำ มาหาเก็บดูผักบุ้งแถวๆนี้เนาะ คงไม่มีแล้วมัน มันมีก็คงจะไม่กล้าเข้าไปหรอกค่ะ เพราะว่า มันไอ้นี่เนาะไม่ได้ใส่บูทมานะคะ ว้าย แรงอ่ะ อุ้ยนู่นนะคะลูกหมาเขาโตแล้วอ่ะ เออ นั่นไงหมาที่อันนี้ตอนนั้นนี่เขาโตแล้วนะคะ เออเขามีเขามีที่อยู่เขานั่นแล้วนั่นไงคะเห็นแต่ตัวขาวตัวหนึ่งเนาะเออโตจนขนาดนี้แล้ว แล้วก็เราก็หายเขา เขามี มีบ้านใกล้ๆอยู่แถวนี้เนาะ เขาดูแลนะคะอืม อ๋อเขาเขาทำบ้านเขาทำบ้านให้อีก ทำบ้านให้อยู่อย่างดีเลยอ่ะ เออ เราก็เราก็ไม่ต้องห่วงเขาแล้ว อืม มาเวลามาทุกทีก็มามาทุกทีก็ไม่เห็นเขานะคะเออวันนี้มาเขาพากันเออห้าห้าหกตัวเลยอะ ตอนนั้นที่ที่ยายเล็กเอาข้าวมาให้เขาเขาเห็นเขาแค่ แค่สองแค่สองตัวเนาะ โอ้ยวันนี้มาเห็นเขาห้าหกตัวเขารุ่นรุ่นใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง ก็ดีใจเนาะมีคนทำบ้านให้เขาอยู่แล้วนะคะ อืม มันคง ฝน ฝนตก อันนี้เขายกแล้วเนาะ ไปดู มันล้ม ดูเลขนะคะ เพราะว่า ต้นกินรี นารีมันล้มนะคะ เด็กก็เลย มาดูให้ เพื่อนเนาะ ว่า เขาอะไรเนาะ เราดูหน่อยนะคะ